กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนสิเที่ยงๆ นี่พี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยกำลังสิไปนะพี่น้องเนาะ กำลังสิไปตำข้าวเหม้าพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องเนาะ นี่คือข้าวเหม้าพี่น้อง ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นครกใหญ่หรือว่าครกน้อยพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ต่อถ่ายบรรยากาศตอนนี้พี่น้องคือสิแดดๆ แน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนหากะเซาตกบางยานี้เนาะพี่น้องเนาะ กะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งพี่น้องเนาะว่าวิธีเฮ็ดข้าวเหม้าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะ ตำจั่งใดพี่น้องเอ้ย กะสิได้ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย กะมีหลายแบบอยู่พี่น้องเนาะ กะหากะคั่วแล้วมื้อเช้านี้เนาะเนาะ สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮ้ย
สบายดี
เนาะ กะสิพากันไปพุ้นเลยพี่น้อง ข้ามห้วยข้ามฮ่องพุ้นเลยเนาะ
เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ฮูด
กะเกี่ยวหลายๆ อยู่บ่เจ้า
สี่โคน
สี่โคนพี่น้องเนาะ กะคือสิตำเบิดเนาะ ตำเบิด ข้าวเหม้านี่คือสิมีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย หลายขั้นตอนอยู่เนาะ หลายขั้นตอนอยู่พี่น้องเอ้ย กะไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าวิธีเฮ็ดเนาะ วิธีเฮ็ดข้าวเหม้าเป็นจั่งใดแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มีหลายวิธี บอกเพิ่นติล่ะ
<laughs> ก็มีหลายวิธีอยู่พี่น้องเนาะ มีเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวแล้วก็ไปปั่น
เกี่ยวแล้วก็ไปฮูดออกเนาะ ไปฮูดหมากมันพี่น้อง ฮูดหมากแล้วก็มาคั่วพี่น้องเอ้ย
คั่วแล้วก็ตำ
คั่วแล้วก็มาตำ
เพื่อสิได้ข้าวเหม้า
มีอยู่นึ่งแน่พี่น้อง เนาะ โอเคพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดง่ายส่ำใดหรือว่าเฮ็ดยากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้บ่าวน้อยก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีแน่ล่ะ สบายดีแน่
สบายดี สบายดี
สบายดีเนาะ มาเฮ็ดหยังมื้อนี้ มาเฮ็ดหยัง
ตำข้าวเหม้า
ตำข้าวเหม้า <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้คือสิเป็นครก ครกหยังแม่
ครกมอง
สบายดีแม่ สบายดี
สบายดี สบายดี ตำข้าวเหม้าครกมอง
ตำข้าวเหม้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
จักกะลักกะแล
นี่ก็เป็นครกมองพี่น้องเนาะ ครกใหญ่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหม้า ข้าวเหม้า ตำครกมอง
แต่บ่าวน้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเนาะ เพราะว่า <laughs> อยู่บ้านบ่เคยมีพี่น้องเอ้ย อันนี้ให้มหาเล็กตำก่อนพี่น้อง แล้วก็วันนั้นก็สิได้เข้าไปเปลี่ยนเพิ่นพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใด มีแฮงอยู่บ่ มีแฮงบ่ มีแฮงอยู่ติ อ๋อ น้องพรศักดิ์เพิ่นแน่พี่น้องเนาะ แล้วก็น้องธันวา แล้วก็น้องสุขพี่น้อง โอ้ ธรรมดาตัวนี้เนาะ เด็กน้อยก็ตำเป็นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวน้อยก็ยังบ่ทันเคยตำดอกพี่น้อง กำลังสิมาลองครั้งแรกพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็ได้ พรศักดิ์ก็เก่งเด้ พรศักดิ์ก็ได้ ตำข้าวเหม้าก็เป็นเด้พี่น้อง นี่ว่าทางหน้าเด้นี่เนาะ โอ้
วางขา อย่าทิ้งไว้ ตำลงแล้ววางขึ้นขา
เออ เก่ง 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 เก่ง
เออ สามคนก่อน
เออ อยู่หั่นแหละ
นั่นแหละ เออ วางขาขึ้น ระวังเด้อ
นี่ก็คือสิเป็นครก ครกมองนะพี่น้องเนาะ
ครกมอง
ครกมอง ครกใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครกมองเอ้ย ครกมอง
ข้อยบ่เคยเห็นครกมองนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็
เบิ่งครกมอง
อันนี้ก็คือสิเป็นครกมองพี่น้อง ครกมอง ครกใหญ่เลยพี่น้อง บ่แม่นครกแจ่วครกหยังพี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะ หากะมาเห็นนะพี่น้อง อยู่บ้านนี่แหละเนาะ
มอง
พี่น้อง
เคยเห็นครกมองได้ ไทบ้านพวกจักยังบ่มีแล้ว
บ่มี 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 อันนี้คือแต่ก่อนก็สิเป็นใช้อันนี้แหละตำข้าวเนาะ ใช้เนาะ แต่ก่อนก็ใช้พวกครกนี่แหละตำข้าวตำหยังเนาะ
เอาเป็นกะตำแล้วแต่กี้ข้าวอันนี้นั่น
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด แต่ว่ามหาเล็กเฮานี่
ได้แล้วบ่ บ่ว่าสิ
ถ้าเมื่อยเปลี่ยนเด้อ โอเคพี่น้องเนาะ ถ้าลุ้นนำกันพี่น้องว่าข้าวเหม้าเฮานี่สิออกมาหน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ
เป็นเม็ดแนวใด
สิงามบ่พี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็
กำลังขวด
กำลังขวดขึ้นมาพี่น้อง สิพัดออกบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
ว่าสิพัดหลาย
หอบๆ พี่น้องเอ้ย
พัดกระแบงออกแต่ว่า
นี่คือสิเป็นข้าว
เอาตัวนี้ใส่บ่
ยังบ่ทันได้
มันใส่ไว้
ตัวนี้ใส่พัดตำโลดแล้ว สิพัดให้เอา เอามันก็ขี้ขาเขา
น้อง เอา ตำชู ตำ กูจะกินให้ตำ
บ่ได้เอาแนวมาตรง เอาแกะเนาะ เป็ดเบิ่ง
ให้แม่พรศักดิ์ขีดเนาะพี่น้อง
จะมันหนัก ตายละ หาคิดเลย หนักแท้แล้วเห็ด
เก่ง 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 พี่น้อง <laughs> นี่น้อยก็ตำเป็นพี่น้อง
ที่ว่าเกมวนไหน
นี่น้อยก็เหยียบได้บัดนี้ เก่ง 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 พี่น้องเอ้ย นี่ขัดเนาะ ขัดกากออกเนาะ
ขัดกากออก
วิธีเฮ็ดข้าวเหม้าก็ยากพี่น้องเอ้ย ยากเพื่อจะได้กินข้าวเหม้าเนาะ ยากนะพี่น้อง มีหลายขั้นตอนเนาะ ตอนนี้บ่าวน้อยก็ตำได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> เกือบบ่รอดพี่น้อง <laughs> ขาจนลอยพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเนาะ หน้าตาสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ข้าวเหม้าพี่น้องเนาะ ข้าวเหม้าพี่น้อง งามๆ นี่พี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย เกือบบ่รอดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เกือบบ่รอด เหื่อแตกออกพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วเลยพี่น้อง แล้วแล้วมื้อนี้ ก็คือสิเฮ็ดเทื่อเดียวนี่พี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่เคยจักเทื่อพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็บ่เคยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็ท้ายนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้โอกาสหน้าพี่น้องเนาะ สิได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันพี่น้อง แต่ว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เข้ามาติดตามเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจมาเนาะ ให้กำลังใจบ่าวน้อยมาตลอดพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะ ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ทางนี้นะพี่น้อง บ่าวน้อยก็จะได้ขอตัวลาก่อนพี่น้อง ไว้โอกาสหน้าเนาะ คลิปหน้าพี่น้องพ้อกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี